นตยัสสะขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย คารโวสติมโตขอคารวะน้อมรำลึกถึงเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินทโรด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ขออนุโมทนามุทิตาท่านเจ้าคุณ พระวชิระวรคุณเจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม ตลอดถึงสาธรรมิกะและสมณเณร วันนี้จะแสดงธรรมปฏิสันถาร เพื่อฉลองศรัทธาญาติโยมตามสมควรแก่เวลาสืบไป ดำเนินตามอุเทศบทที่ว่าสัพเพ สัตตาอเวราโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรต่อกันเลย ในอุลูกะชาดก ขุททกนิกายติกานิบาตเล่มที่31หน้า121อรรถกถาว่าด้วย สภานกอลเวง เวรไม่ระงับด้วยการจองเวร หน้าตาไม่ดี ไม่ควรเป็นใหญ่ หัวข้อที่เขาตั้งไว้มา <coughs> สมัยเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหารนครหลวง ของแคว้นโกศล ทรงปรารภเรื่องพระภิกษุสงฆ์ นำมาสนทนากันในธรรมสภา กล่าวคือ ที่ลานเชตวัน วัดเชตวันนั้นพอเช้าขึ้นมาก็จะเห็นซากนกเขา และกา ตกเกลื่อนกลาดอยู่เต็มลานวัด ทั้งนี้ด้วยเวลากลางวัน ฝูงกาบินได้ไล่จิกตีกันกับนกเขาจนบาดเจ็บ ล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่พอถึงเวลาพระอาทิตย์อัสดงคต พระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งเป็นเวลาที่นกเขาออกหากิน และตาแจ่มใสในเวลากลางคืน ฝูงนกเขาก็ยกพวกออกแก้แค้น แค้นต้องชำระเนี่ยบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระนะโยมไล่จิกหัวกา จนบาดเจ็บล้มตายลงเกลื่อนลานวัดพอๆกัน เมื่อพระสงฆ์ทั้งปวงทำความสะอาดกวาดลานวัดได้กวาดซากสัตว์ปีกทั้งสองจำพวกใส่ในเข่ง ตายมากนะลงเป็นเข่งๆเลยนะ เป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก ครั้นตกตอนเย็นจึงสนทนากันว่าสัตว์ปีกทั้งสองจำพวกนี้จองเวรกรรมจองเวรจองกรรมกันมาแต่ครั้งใดหนอ <coughs> เมื่อพบกันทีไรต้องราวีเดชาชัยจิกตีกันเป็นพลวัน พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาในที่ประชุมได้ทรงทราบเรื่องที่พระสงฆ์สนทนากันแล้วตรัสตอบปัญหาข้างต้นว่า นกทั้งสองฝ่ายนี้ได้ก่อกรรมทำเวรกันมาตั้งแต่ปฐมกัปแล้ว พระองค์ทรงตรัส อุลูกะชาดกในอดีต กาลเมื่อครั้งพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาหงส์ทอง ครั้งนั้นมีมนุษย์และสัตว์เกิดขึ้นในโลกหมู่มนุษย์ได้ประชุมกันเพื่อเลือกตั้งผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้นำ เป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งมีความรู้ความสามารถ ขึ้นมาเป็นผู้นำเป็นหัวหน้า ฝ่ายสัตว์สี่เท้าก็เลือกตั้งให้พญาราชสีห์ เป็นพญาฝูงเป็นจ่าฝูง ฝ่ายพวกมัจฉาชาติก็คือปลาในน้ำก็ ตั้งให้ปลาอานนท์ ขึ้นเป็นหัวหน้า ฝ่ายสกุณานก ชาตินกทั้งหลายก็ อยากจะมีหัวหน้าคือผู้นำแห่งนกบ้างจึงจัดประชุมสมาชิกนกทุกชนิดให้มาออกเสียงเลือกตั้งผู้นำนก เมื่อนกมาพร้อมกัน พร้อมเพรียงกันในสภาที่ประชุมแล้ว สกุณาซึ่งได้รับเลือกให้เป็นประธานสภา นกก็ถาม ถึงความเห็นของสมาชิกนกในที่ประชุมว่า ผู้ใดเห็นว่านกสกุลใดสมควรได้รับเลือกตั้งเป็นผู้นำของนก จึงขอให้เสนอความเห็นขึ้นมา มีนกตัวหนึ่ง ค่อนข้างจะมีสีแปลกๆสีดำๆนะโยมส่งเสียงสัญญา ขอ กล่าวเสนอ เมื่อได้รับอนุญาตจากประธานนก ได้เสนอว่าข้าพเจ้าเห็นว่านกเขาเหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้าของพวกเรา ประธานในที่ประชุมนกประกาศย้ำถึง2 ครั้งว่าผู้ใดจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยจงคัดค้านและให้เหตุผลว่าเป็นเพราะเหตุไร นกทั้งหลาย นกหลายตัวออกเสียงด้วยเป็นส่วนมาก แต่ก่อน ที่ประธานจะประกาศเป็นครั้งที่3กาตัวหนึ่ง ก็ขออนุญาตประธานสภานกกล่าวว่าท่านประธานที่เคารพ พวกที่มาประชุมกันอยู่เนี่ยส่วนมากออกเสียงเลือกนกเขาตัวนี้ให้เป็นหัวหน้าของพวกเราถ้าท่านประธานจะอนุญาตให้ดิฉันได้แสดงความเห็น ในสภานี้จะได้ไหมกาถามขึ้น ประธานสภากล่าวว่าดูก่อนสหาย ประธานอนุญาตให้ท่านแสดงความคิดเห็นได้แต่มีข้อแม้ว่าจงกล่าวแต่ถ้อยคำที่มีประโยชน์และเป็นธรรม ที่ถูกต้องเท่านั้น ไม่ต้องไปพูดเลอะเทอะเพราะว่าพวกนกหนุ่มๆสาวๆก็มีปัญญาผู้ที่มีปัญญาและฉลาดเฉลียวฉลาดแหลมคมในที่นี้ก็ยังมีอยู่มาก กาจึงกล่าวขึ้นว่าข้าแต่นกทั้งหลายข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยหรอกนะที่จะ ให้นกเขาผู้เป็นผู้นำของพวกเราทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าเห็นว่านกเขานั้นรูปร่างไม่สง่าซ้ำร้ายไม่หนำซ้ำยังมีหน้าตาถมึงทึงดูน่ากลัวเหมือนกับโกรธแค้นอยู่เป็นนิด กาเว้นระยะพูดสักนิดหนึ่งแล้วกากล่าวต่อไปว่า นกเขาตาโตเวลาไม่โกรธมีตาเป็นอย่างนี้ถ้าโกรธขึ้นมาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรฝ่ายนกทั้งหลายเมื่อได้ยินเสียงคัดค้านอย่างฉาดฉานของกาเช่นนั้นก็มีศรัทธาเชื่อและ เห็นด้วยกับกาเป็นอย่างมากจึงลงมติความเห็นกันว่า เห็นด้วยกับกา บอกว่ากาถึงจะตัวดำๆแต่มีสติปัญญามีความสามารถเป็นผู้นำได้พวกเราควรจะเลือกอีกานี่แหละ แต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าจะดีกว่าว่างั้น ฝ่ายอีกนกอีกพวกหนึ่ง ฝ่ายนกเขาจึงได้เห็น นกเขาจึง ซึ่งจะได้เป็นผู้นำอยู่แล้ววาระสองผ่านไปแล้วเนี่ยแต่ถูกกาคัดค้านซึ่งหน้าต่อที่ประชุมเช่นนั้นจึงกล่าวโจมตีด้วยอารมณ์โกรธเคืองว่าเจ้ากาตัวดำๆเป็นสัตว์ขยันก็จริงตื่นแต่เช้าแต่ฉลาดแกมโกงมีหนำซ้ำยังเป็นจอมขโมยอีกด้วยเที่ยวไปขโมยไข่นกลูกนกกินเป็นอาหารถ้าเลือกตั้งแต่งตั้งกาเป็นผู้ปกครองแล้วพวกท่านทั้งหลายจะต้องเสียใจในภายหลังอย่างแน่นอน ฝูงนกอีกกลุ่มหนึ่งมีหลายหลายกลุ่มนะโยมเสียงส่งเสียงร้องเจียวจ้าวอื้ออึงเพราะเห็น ด้วยกับกลุ่มนกเขาฝ่ายกาเล่าก็ประท้วงด้วยการไม่ใช่ walk out นะ เรียกว่าอะไรบินถลาออกจากที่ประชุมเรียกว่า fly out จากที่ประชุม พลางส่งเสียงร้องกากาคัดค้านว่า ข้าขอคัดค้านข้าไม่เห็นด้วยฝ่ายนกเขาก็ทนไม่ไหวเช่นกันได้บินไล่จิกกับอีกา สัตว์ทั้งสองฝ่ายได้ไล่จิกตีกันบนอากาศพลวันในที่สุดสงครามย่อยๆระหว่างกากับนกเขาก็เกิดขึ้นฝ่ายนกพวกนอกนั้นเมื่อเห็นกากับนกเขาห้ำหั่นกันอย่างไม่ยอมเลิกราเช่นนั้นก็ลงมติให้ตัดสิทธิ์สัตว์ทั้งสองนั้นแล้วก็เลือกหงทองขึ้นเป็นพญาหัวหน้าของพวกนกทั้งหลายเรียกว่าพญาหงทองนั่นแหละโยม ทั้งนี้โดยเห็นว่าหงทองไม่เคยเบียดเบียนใคร ไม่เคยทำร้ายนกด้วยกันหงทองกินแต่ปลาเป็นอาหารทั้งรูปร่างก็สง่างามงดงามท่าทางกิริยาก็น่าดูยิ่งนักน่าชมจึงเป็นอันว่าหงทองได้เป็นพญาของพวกนกและสัตว์ปีกทั้งหลายส่วนกากับนกเขาก็จองเวรจองกรรมเป็นศัตรูคู่กัดกันมาจนถึงกระทั่งทุกวันนี้แหละโยมพวกมันเห็นกันที่ไหนก็จะต้องราวีเดชาชัยตรงเข้าห้ำหั่นพันตูจิกตีกันพลวันไม่มีเลิกรา ชาดกเรื่องนี้มีคติธรรม มาสาดกสอนว่า ข้อที่หนึ่ง เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรคนเราถ้ามัวเครียดแค้นชิงชังรังเกียจกันอยู่อย่างไม่มีการเลิกราย่อมพลาดจากตำแหน่งหน้าที่การงานและย่อมพลาดจากลาภยศทั้งหมดเหมือนกากับนกเขาฉะนั้นข้อที่สองการจะแต่งตั้งบุคคลใดหรือใครๆก็ตามให้ดำรงตำแหน่งหรือหน้าที่การงานที่สำคัญระดับผู้นำควรคำนึงถึงวุฒิภาวะความรู้มีประสบการณ์มี experience มีความสามารถมีภาพลักษณ์และความเหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่นั้นๆเป็นสำคัญเพราะว่าหากตั้ง ที่ไม่มีความรู้ความสามารถขาดประสบการณ์หรือไม่เหมาะสมกับตำแหน่งแล้วก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับองค์กรหรือประเทศชาติได้ในทางพระพุทธศาสนากล่าวว่าการทำงานให้สำเร็จประโยชน์ได้ด้วยดีนั้นไม่ได้คำนึงถึงรูปลักษณะร่างกายภายนอกแต่คำนึงถึงคุณธรรม4ประการคือ 1. เป็นผู้มีความสามารถในการงานดี 2. เป็นผู้มีความรู้ดี 3. เป็นผู้มีคุณธรรม เป็นเครื่องดำเนินดีข้อที่4เป็นผู้ที่มีความประพฤติดีมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่คอร์รัปชันคดโกงข้อนี้สำคัญบุคคลเมื่อพร้อมด้วยคุณธรรม4ประการนี้ย่อมเป็นผู้สามารถนำพาพลเมืองและประเทศชาติไปสู่ความเจริญพัฒนารุ่งเรืองได้อย่างยั่งยืนการแสดงธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นว่าสมสมัยได้เวลาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายทั้งคฤหัสถ์บรรพชิตและสามเณรทุกท่านทุกคนนั้นเถิดเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ ค่ะ